เพราะแมงเม่าอย่างเนี้ยเวลาลงทีเนี่ยแมงเม่า
อืม
ขายมันลงแรงทั้งนี้ไม่มีอะไรเลยแล้วพอ fundamental มันตั้งหลักใหม่มันก็ขึ้นใหม่ตามเดิมแต่แมงเม่าเป็นของจำเป็นเพราะไม่งั้นตลาดก็จะน่าเบื่อ <laughs> ไม่มีการขึ้นลงเลย
สวัสดีครับ นี้เราก็จะมาสแกนหุ้นเพื่อไม่ให้เป็นเม่ากันนะครับ สาเหตุที่จะเลือกที่จะไม่เป็นเม่าก็คือว่าจะต้องเล่นหุ้นที่เป็น in trend หมายว่ามีลักษณะของการ sideway up ขึ้นไป ซึ่งหุ้นต่างๆนั้นเราก็จะมาสแกนดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างในช่วงนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ 2564 ก็ขอบพระคุณคุณลุงโฉลกที่ให้ข้อคิดไว้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับแมงเม่านะครับ เราก็จะมาไม่ให้เป็นแมงเม่านะครับ เป็นเหยื่อของตลาดเราก็วิธีการโดยการสแกนหุ้นนะครับข้อแม้ของการสแกนหุ้นก็คือเราจะเอาตลาดเซ็ตกับใหม่นะครับเราก็ต้องมีวอลุ่มตั้งแต่ 9,000 ถึง 1 billion นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ 1%ถึง 30% นะครับ แล้วก็ 1 เดือนก็ 1%เช่นเดียวกัน 3 เดือนก็ 1%แล้วก็ อยู่ต่ำกว่า Bollinger Band โดย Bollinger Band เราก็เอามากกว่า 7%นะครับ เราก็ต้องมี PE ตั้งแต่ 1 ถึง 50 เพราะว่าต้องเล่นหุ้นที่มี PE ไม่เกิน 50 ไว้ก่อน แล้วก็มี Real Body ก็คือปิดเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็โชว์สัญญาณการขาตั้งแต่มากลงไปหาน้อยนะครับ แล้วกด save แล้วก็กด Run Scan ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ลักษณะของ Time Frame ก็การก็ไปเป็นแนวขาขึ้นนะครับ หุ้นแต่ละตัวก็จะเป็นแนวขาขึ้นนะครับ ทุกตัวจะต้องมีทิศทางขึ้นนะครับ โดยตัวแรกก็จะเป็น BAY นะครับ BAY นะครับ ก็จะเห็นว่าเลยเส้นกึ่งกลางของ Bollinger Band ไปทางสีฟ้านะครับ ก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยเกือบจะเปิดกระโดดนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คงเป็นแนว sideway up ขึ้นไป ในวันถัดไปที่จะถึงนี่ก็จะเป็นไปได้ทั้งขึ้นและลงนะครับ เนื่องจากว่ามีลักษณะเป็นปุ่มตรงกลาง เป็น doji ตรงกลาง ก็ยังคงไม่แน่ใจในการจะขึ้นหรือลง ก็ต้องดูทิศทางของเซ็ตนะครับเซ็ตไปขึ้นที่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสขึ้นนะครับ ที่ลงก็มีโอกาสลงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเราไม่เป็นเม่าก็คือเราก็ต้องค่อยๆจับตาดูนะครับ ถ้าเกิดท่านซื้อหรือว่าลงทุนเรียบร้อยสำหรับตัวนี้ก็ปล่อยให้มันมีลักษณะ profit run นะครับ มีทำกำไรไปนะครับ ถ้าท่านก็มีโอกาสที่จะต้องมั่นใจในการตั้ง cut loss นะครับ อย่าให้ต่ำกว่า 35 บาทนะครับ เพราะว่าถ้าท่านมีแล้วก็น่าจะได้ทำกำไรได้นะครับสำหรับหุ้นตัว BAY นะครับ ตัวถัดมานะครับตัว BLA นะครับก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็เป็นลักษณะ sideway up ขึ้นไปราคาก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าในวันถัดไปนี่จะมีราคาพุ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะของแท่งเทียนนะครับ จะเห็นว่าเขามีการปิดหนาทึบนะครับ หมายความว่า ไม่เป็น doji ไม่เป็นทั้งฝาแคบๆนะครับเป็นลักษณะของการเปิดแคบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบหนานะครับ เพราะฉะนั้นบอกว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็วอลุ่มก็มีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับตัว BLA นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเห็นว่ามีโอกาสขาขึ้นเช่นเดียวกัน เนื่องจากราคาหุ้นนั้น sideway up มาหลายวันนะครับก็ค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับในหุ้นที่เราดูกันเนี่ยจะเป็นทิศทางขาขึ้นในวันสองวันนะครับ ส่วนในอนาคตถัดๆไปก็ยังบอกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นจะมีทั้งขึ้นและลงก็อยู่หลายปัจจัยนะครับ อยู่หลายสิ่งแวดล้อมนะครับ จะหล่อหลอมสรุปรวมมาเป็นราคา ตัวนี้ก็น่าจะมีโอกาสพุ่งขึ้นต่อไปทำ new high นะครับ new high มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีการย่อตัวขายทำกำไรกันนะครับ เมื่อถึงจุด new high นะครับ เพราะฉะนั้นในราคาหุ้นปัจจุบันคือเป็น sideway up นะครับ ส่วนในอนาคตนั้นเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นแนวโน้ม sideway down หรือจะ sideway ไปด้านข้างอย่างหนึ่งอย่างใด เช่นเดียวกับตัว Leo นะครับ ตัวนี้แท่งหนาทึบอย่างนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อไป ในวันสองวันนี้ก็คือเขาจะมีราคาที่สูงกว่าเดิม แล้วก็ทำ new high หรือตอนนี้ก็คือว่าเป็น new high เรียบร้อยแล้วก็จะมีโอกาสที่จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 13 บาทนะครับ ดูจากแนวโน้มประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าทำ new high ใน all time high นะครับ all time high นะครับ ก็ทำ all time high ตั้งแต่มีราคานี้มีหุ้นตัวนี้มานะครับตัว Leo นะครับ ก็เมื่อทำ new high เสร็จก็จะ sideway ขายทำกำไรนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าขึ้นมาแบบนี้ก็คงยังไม่ต้องขายทำกำไรนะครับว่าลักษณะก็คือราคาจะพุ่งขึ้นต่อ ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ แล้วก็ตัวถัดมา SCM นะครับลักษณะก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับอยู่ในขึ้นนะครับเป็นสีเขียวก็มีโอกาสนี้ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าเป็น doji แล้วก็เกิดราคาเหนือขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ประมาณสัก 10 บาท 10บาทจุด80นะครับ ก่อนที่จะย่อตัวหรือ sideway ออกไปด้านข้างนะครับ เพราะว่ามันมา test จุดสูงสุดของราคานะครับ เมื่อหุ้นมีทะลุขึ้นมาตรงจุดสูงสุดก็จะมีการ sideway ออกด้านข้างไปดังนั้นก็ตัวนี้ก็ปล่อยให้เขา take profit run ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าที่เขาจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็จะ sideway ไปด้านข้างนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเขา sideway ไปด้านข้างก็ตั้งจุด cut loss ไว้ได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 11 บาท หรือตั้งไว้ที่ 10.80 ก็ได้นะครับในการตั้ง stop loss นะครับตัวถัดมานะครับ ตัวนี้โอ้โหเป็นเห็นว่าเป็นลักษณะเป็น doji แต่ว่าหัวเป็นหัวค้อนๆนะครับ เป็น hammer นะครับ แน่นอนว่าโอกาสราคานั้นย่อมมีโอกาสขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็น doji สีเขียวดูนะครับ ตัวอย่างที่เป็น doji สีเขียวก็จะเป็นตัวนี้ ก็ทำให้ราคาพุ่งขึ้นไป และวันถัดมาก็พุ่งขึ้นไปอีก เป็น doji ตัวนี้ก็มีราคาจะทำ new high ได้เช่นกัน ก็ไปสูงสุดของตัว parabolic นะครับไอตัว ตัว Bollinger Band นะครับอันนี้ก็คืออยู่ในจุดสูงสุดของ Bollinger Band นะครับแม้ว่าในตัว ROC ต่างๆนะครับจะมีแนวโน้มขาลงนะครับแต่ว่าใน ROC 60 วันก็ชี้ขึ้นนะครับมีวอลลุ่มเข้ามาบ้างเบาบางนะครับบ้างเล็กน้อยนะครับตัวถัดมานะครับก็หลังจากราคา 3 วันที่เขา rebound ขึ้นมานะครับราคาก็อยู่เหนือ Bollinger Band ด้านบนเป็นตัวขึ้นแข็งแกร่งนะครับตัวนี้ก็เป็นการเปิดกระโดดขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเปิดกระโดดขึ้นมาแล้วก็มีการสลัดแมงเม่าลงไปนะครับอันนี้ก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะ มีราคาอยู่ประมาณ 5.55 นะครับจะวิ่งขึ้นวิ่งลงในราคา 5 บาท 6 บาทนี่นะครับตัวนี้ก็มีโอกาสนะครับจะทำกำไรขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่า ROC นั้นชี้ขึ้นทุกตัวนะครับแล้วก็มีวอลลุ่มเข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งของโบกนะครับ UOBKH นะครับก็มีโอกาสราคาไหลขึ้นไปได้อีกนะครับต่อมานะครับตัวนี้ CHG นะครับ CHG ก็เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าราคา sideway ออกด้านข้างนะครับดู ROC ทุกตัวก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็ราคาก็จะเหวี่ยงอยู่ประมาณ 3.85 ถึง 3.90 เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ 3.90 4 บาทราคาที่รอรับได้ก็อยู่ประมาณ 3.80 นะครับประมาณนี้นะครับตัวถัดมานะครับตัว ILIT นะครับตัวนี้ก็อยู่ใน Bollinger Band ด้านบนนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขา Sideway up นะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเห็นว่าเมื่อประมาณหลายวันก่อนครับเขาก็เปิดกระโดดขึ้นมาเป็นแท่งเทียนเขียวยาวนะครับก่อนที่พอทำ new high ก็จะมีการ sideway ขายทำกำไรราคาก็จะเหวี่ยงออกมาด้านข้างนะครับในลักษณะก็คือเท่าเดิมนะครับกรอบก็คืออยู่ระหว่าง 3.80 ถึง 3.95 นะครับตัวนี้ก็มีโอกาสวิ่งขึ้นไปถึง 4 บาทได้นะครับก็ ดูได้จากตัว ROC ทั้ง 3 ตัวนะครับแล้วก็มีวอลลุ่มเข้ามาล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็แนวรับก็อยู่ที่ 3.85 นะครับหรือ 86 นะครับแล้วก็ราคาจะไหลขึ้นไปที่ 4 บาทนะครับมีโอกาสขึ้นไปนะครับส่วนจะขึ้นไปได้หรือเปล่านั้นต้องดูค่าของ SET นะครับว่า SET นั้นพาทะยานขึ้นไปได้หรือเปล่าแต่ขึ้นจะลงของราคาของหุ้นต่างๆก็ต้องดู SET องค์ประกอบโดยรวมนะครับตัวถัดมาครับ PPM นะครับตัวนี้ก็พุ่งขึ้นไปทาง Bollinger Band ด้านขายไอ้ด้านซื้อนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูจาก ROC ก็จะเห็นว่ามี 2 ตัวชี้ขึ้นนะครับส่วนอีกตัวก็ชี้ลงนะครับแต่ว่าประเด็นคือมีวอลลุ่มเข้ามานะครับนั่นส่งผลให้เห็นว่ายังคงเป็นที่นิยมของในตลาดและราคาก็จะมีการ sideway up ขึ้นไปซึ่งหุ้นทั้งหมดที่เรายกตัวอย่างมาก็จะเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปดูตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับราคาของ GBX นะครับราคาก็ค่อย rebound มานะครับก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ให้ข้อคิดนิดนึงนะครับความรู้นิดนึงก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่ Bollinger Band บีบลงมาใกล้ตัวแบบนี้นะครับราคาจะมีการเหวี่ยงตัวออกไปสูงนะครับก็คือจะมีการราคานั้นจะสวิงขึ้นไปที่ประมาณ 1.6 1.7 บาท 1.7 บาทได้นะครับ ราคาก็จะไหลขึ้นไปนะครับเพราะเนื่องจากว่า ROC ทุกตัวนั้นเป็นตำแหน่งชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็มีวอลุ่มเข้านะครับวันนี้ราคาค่อนข้างจะประมาณมีโอกาสนะครับที่จะ sideway up ขึ้นไปที่ 1.6 1.7 มีโอกาสอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่ามีการย่อตัวลงมาของ Bollinger Band นะครับ เมื่อย่อตัวเข้ามาก็จะมีการเหมือนกับการสยายปีกออกไปนะครับดังนั้นทำราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูที่ story ของเขานะครับอย่างเช่นว่าตัวนี้ก็ไปดูที่ story ของ GBX ว่าเขามี story อะไรนะครับแล้วก็เข้าไปดูที่ข่าวนะครับดูข่าวดูผลการดำเนินงานนะครับไตรมาสล่าสุด3ไตรมาสที่3นะครับก็ดูที่ F45 นะครับว่าเขายังคงทำกำไรเข้ามาอย่างสูงสุดนะครับหมายความว่าปี 63 ได้ 16,000นะครับปี 64 ได้130,000ถือว่าสวยงามนะครับทั้ง 2 ไตรมาสคือไตรมาสที่ 3 กับไตรมาสที่ 2 กับไตรมาสที่3นะครับคือ 6 เดือน 9 เดือนก็ทำกำไรเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ดูไฮไลท์นะครับก็จะเห็นว่าราคาก็ยังขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจาก 3 เดือนก็บวกไป 4% 1 เดือนก็บวกไป 8 1 อาทิตย์ก็บวกไป 7 ก็เป็นลงทุนในบริษัทค้าทองแท่งนะครับจะมีโอกาสช่วงนี้ก็ทองก็กำลัง rebound กลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าหุ้นพวกนี้ก็สามารถเข้าได้นะครับหมายความว่าเข้าลงทุนได้ในจุดที่ยังคงไหลทำกำไรขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสราคาไหลขึ้นไปได้นะครับฉะนั้นก็จากที่คุณลุงบอกว่ามีแมงเม่าเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราไม่อยากเป็นแมงเม่านะครับเราก็ต้องตั้งจุด cut loss ที่เราพึงพอใจที่ขายแล้วทำกำไรนะครับกำไรก็แม้ว่าจะขาดทุนหรือว่าขาดทุนกำไรบ้างเล็กน้อยก็ยังถือว่าเป็นการทำตามกฎของนักลงทุนที่ดีนะครับคือมีจุด stop loss นะครับเราก็เปลี่ยนไปเล่นหุ้นตัวหาหุ้นที่มีแนวโน้มขาขึ้นแบบตัวนี้แบบพวกนี้นะครับเล่นเราก็จะมีโอกาสทำกำไรต่อไปเรื่อยๆวันละเล็กวันละน้อยนะครับก็สะสมไปเรื่อยนะครับก็ถือว่าจะได้กำไรอย่างมากนะครับสะสมกันไปก็อยู่ที่เทคนิคของใครของมันนะครับยังไงท่านนักลงทุนก็วางแผนให้ดีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ